ในรายการหรือว่าทัศนวิจารณ์วันนี้ศึกเพชรยินดีนะครับจัดมวยในกลุ่มมวยพักยกฝากไว้ด้วยครับราคาจากสนามจริงราคาวิต่อวิอยู่ที่ไหนก็จิ้มได้ @PK24 นะผมแปะ ID ไว้ด้านล่างนะ @PK24 หรือว่า
เวลามาแล้วสัมภาษณ์เลยละ
ผมจะได้พ่วง
สวัสดีครับน้องทั้งคู่ครับสวัสดีครับมุมแดงแนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ปืนกลตอสุรัตน์ครับ
ปืนกลวันนี้ยังไม่มาสอบเลย
สอบไปแล้ว
เอาสอบแล้วเท่าไหร่ครับ
21.5
เท่ากับว่าวันนี้ต้องลดเท่าไหร่
ปอนด์จุดห้า
ปอนด์จุดห้าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าไปปล่อยขึ้นมานะไฟสุดท้ายต่อยใครไว้
ต่อยเพชรศิลา
วันนั้นแพ้เพชรศิลามหนักเท่าไหร่
118ครับ
อ๋อ118วันนั้นก็อาจจะดูว่าแหมอืดๆหน่อยนะเพราะว่ามันหยุดไปนานเหมือนกันเนอะและการเตรียมตัวเป็นไงไฟนี้
ก็มาเต็มร้อยครับ
ก็ซ้อมมาเต็มที่อยู่แล้วซ้อมอยู่ต่อสุรัตน์ซ้อมกับใครบ้างน้องชาย
มีดอกไม้ป่าครับแล้วก็มีช้างเผือก
นี่คุยกับรายการ
นะครับดอกไม้ป่าก็เตรียมที่จะชิงแชมป์มวยรอบก็ซ้อมอยู่ด้วยกันเห็นว่าไฟนี้เพิ่มหลักการโภชนาอะไรเข้าไปด้วยเหรอ
ครับก็มีพี่ติ๊บเข้ามาดูแล
อ๋ออาหารการกินใช่ไหมน้ำหนักนี่ก็สบายๆคือทำแล้วก็มีแรงอ่ะนะครับเคยเจอไหมในอดีต
ไม่เคย
ไม่เคยแล้ววันนี้วางแผนไว้ยังไงน้องชาย
เต็มร้อยครับก็ต้านน้องให้อยู่
หวังจะเกิดได้เราแพ้มากี่ไฟแล้วเนี่ย แพ้ใครบ้าง
แพ้เสาโท
เสาเอกปะ
เสาเอก
เสาเอก
แพ้เสาเอกแพ้กุมารดอยแล้วก็แพ้เพชรศิลา
นะครับแต่ว่าแพ้ของดีทั้งนั้นเลย กลับมายัง
เดี๋ยวต้องดูวันนี้พี่
นะครับปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่แล้ว
25
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
60
นะครับคนจากจังหวัด
ระยองครับ
ฝากแฟนมวยหน่อยวันนี้ชกคู่เอก
ก็เต็มที่ครับวันนี้ครับก็จะมาแจ้งเกิดให้ได้
ครับนี่ปืนกลต่อสุรัตน์นะครับเนื้อตัวเยี่ยมเลยส่วนเพชรไทยแลนด์
ดูเพชรไทยแลนด์หน่อยครับคู่เอก
เพชรไทยแลนด์เป็นไงบ้างครับวันนี้ถือว่าขึ้นชั้นนะเจอปืนกลตกใจอะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่นะเพราะว่าเราก็เจอแบบสิงห์เหนือเสือใต้มาเยอะแล้วซ้อมมากี่วัน
ครับ ก็ตั้งแต่ ได้เดือนหนึ่งเกือบเดือนครับ
ครับ ก็ซ้อมอยู่ที่
นอนวัดยิมครับ
อ๋อไฟนี้มาซ้อมนอนรถยิมเป็นไฟที่2ป่ะ
ครับผม
ไฟที่แล้วก็ซ้อมนอนรถยิม
ใช่ครับ
แล้วไฟที่แล้วชนะใคร
ชนะฟ้าประธาน
น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
120นี่แหละครับ
อ๋อต่อย120ชนะฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้ว
ใช่ครับ
ก็น้ำหนักนี้เลยแสดงว่าน้ำหนักนี้เป็นน้ำหนักที่เราโอเค
โอเคครับ
แล้วเจอปืนกลเป็นไงบ้าง
ก็ไม่กังวล
เราวางแผนไว้ยังไงเขามีตีนซ้ายเตะค่อนข้างจะหนักเลย
เรื่อยๆครับ ค่อยๆเบียดเอาไปประมาณยก3ยก4
ส่วนใหญ่เราจะเห็นเพชรไทยแลนด์เป็นมวยเข่า
ครับ
แต่ว่าไฟที่แล้วเนี่ยเราเปลี่ยนสไตล์เป็นมวยฝีมือ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้จะใช้ลูกไหนจะเดินจะถอย
ก็ต้องเดินครับ
ต้องเดินเหรอ
คู่เอกช่องทรูนะคู่เอกช่องทรู
เอายืนคุยอาจจะเหนื่อยหน่อย นะครับน้ำหนักปล่อยๆตอนนี้เท่าไหร่ละ
เริ่ม 6 โมงเย็นนะ
ก็60ครับ60นิด
รถไฟนี้2 โลได้3 โล หรือเกิน
4 โล
อ๋อประมาณ4 โล นะครับก็ถือว่ากำลังดี
ใช่ครับ
ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
20 ปีครับ
20เราเป็นแชมป์มากี่เส้นแล้ว
4 เส้นครับ
อะไรบ้าง
แชมป์105 ทรูแชมป์ WBC แล้วก็ IBF แล้วก็118 ทรูครับ
โอ้โหเป็นแชมป์มาหลายเส้นเลย เราเป็นคนจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากแฟนมวยชาวสุรินทร์หน่อยวันนี้ชกคู่เอกด้วย
ก็ ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์และ FC ทุกคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเค
โอเคไปดูหน้ากระดานกันต่อครับ